และไข่ใบนี้ของดีเยอะไปไหนอะนะครับน้องปอน
อืม ใช่ครับ
แบบ
บอกว่ามันอวยกันจริงๆครับ
พี่อยากเดินออกจากห้องสตูดิโอเข้าไปแล้วเข้าเกมแล้วก็
กดเลย
ดึง cash point มากดสัก 200 ใบแล้วเนี่ย
<laughs>
และทุกๆนะครับการเปิด Full Moon Scroll นะก็จะได้เหรียญ
Golden Endurance Coin ครับ
เหมือนเดิมนะครับ เมื่อคุณสะสม Golden Feeling Coin นะน้องปอนพูดเลย
ประมาณสักผมจำตัวของรางวัลไม่ได้นะฮะแต่ว่าของรางวัลตรงนี้เนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับผม
อ่าฮะ
ก็ยังเป็นของรางวัลเซตเดิมอยู่แต่ว่า
ก็พวกปีกดำนะครับผม
ใช่ครับ
Hurricane Fury อะไรพวกนี้
อืม ก็เดี๋ยวมีรูปไหมไม่น่าจะมีเนาะ โอเคไม่เป็นไรฮะ
ไม่ ครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมของรางวัลต่างๆนะฮะ
อืม
โอเคเรามาพูดสรุปโดยรวมของวันนี้กันดีกว่านะก็มีการปรับแก้ไขต่างๆนะฮะอย่างพวกแบบเรื่องการ์ดพวกการ
ครับ
enchant ของตัว Popular Idol นะฮะแล้วก็การเพิ่มเข้ามาของระบบ
ครับ
ตัว PE นะฮะการเข้ามาของทางด้าน
อืม
dungeon ที่เคยปิดไปอย่าง Octopus Quest แล้วก็ทางด้านของ m a r a n d o ขวดนะครับ
ขวด ครับผม
และทางด้านของกิจกรรมลอยกระทงนะฮะกิจกรรมล่าท้าผี
อืม ล่าท่าผี
นะฮะจะแซวจนจบรายการ
<laughs>
กิจกรรมนะฮะล่าท้าผีนะครับผมที่ให้ EP เพิ่มตาม monster ที่ทีมงานกำหนดนะครับผม
อืมครับ
และทางด้านของการอัปเดตนะครับมารันโดนะเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยรูปมารันโดปีกยังไม่ได้ใช้
มารันโดครับผม อีกสักทีหนึ่งฮะขอรูปอีกสักทีหนึ่งครับผม
ครับ คือมันสวยมากอะอยากนำเสนอ
มันสวยใช่ในเกมอะมันสวยมาก
นะครับ Costume Ice Wing ตรงนี้ 7 วันเท่านั้นนะครับผมสำหรับมารันโดนะฮะใส่แล้วแบบดูแบบ ดูเหมือนคนรวยนะครับผม
เพราะว่าก่อนหน้านี้รู้สึกจะมีคอสไฟตีไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจ
มันจะเป็นคอร์สธาตุไฟ
เป็นเหมือนเป็นไฟรอบตัวนี้ก็เป็นน้ำแข็ง
ใช่อยู่บนพื้นออร่าไฟแล้วก็อันนี้มีปีกมาเพิ่ม
ใช่ครับ
นะครับก็อันนี้ก็เป็นอัปเดตแล้วสุดท้ายก็คือตัว Full Moon Score นะฮะที่เราอัปเดตในสัปดาห์นี้นะครับผม
อืม
ขอพูดนะฮะเรื่องของที่หลายๆคนถามเข้ามานะฮะก่อนที่จะปิดรายการก็คือทางด้านของพวงกุญแจจากกิจกรรม Lucky
Lucky Spin ครับผม
Spin ครับผมว่าจะส่งเมื่อไหร่นะครับผมพวงกุญแจ Spin Promotion เนี่ยจะเริ่มจัดส่งนะครับผม
จะส่ง ในล็อตแรกใช่ไหมครับล็อตแรกเนี่ยวันที่6พฤศจิกายน
ครับ ก็ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะเพราะว่าทีมงานต้องใช้เวลาในการตรวจสอบที่อยู่การจัดส่งนะครับผมมันค่อนข้างเยอะมากจริงๆแล้วก็
ใช่ครับ อืม
ทำให้จัดส่งได้ล็อตแรกนะครับในวันที่ 6
บอกว่าภาย ใน1อาทิตย์น่าจะได้รับครบ
ใช่นะครับ
ทุกคนครับผม
6 พฤศจิกา
พฤศจิกาย